สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ h i l a m i Channel ค่ะ Channel การพยากรณ์ด้วยโหราศาสตร์ตะวันตกที่จะไขความลับจักรวาลให้คุณทราบนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีกุมภ์ ในเรื่องราวของความรักล้วนๆนะคะ ประจำเดือนมกราคมค่ะ ชาวกุมหรือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 21 มกราคม จนถึง 18 กุมภาพันธ์ คุณถือเป็นชาวลัคนาราศีกุมตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เอาล่ะ มาดูกันค่ะว่าความรักในเดือนมกราคมนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะไพ่กองแรกคือไพ่ของคนโสดเนาะกองที่ 2 คือคนที่เป็นคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน กองที่ 3 คือคนที่เป็นคนมีคู่แล้วนะคะ อย่างที่รู้กันนะคะ ตามคลิปพยากรณ์ประจำเดือนของอาจารย์นะคนที่เป็นดวงดาว ดาวศุกร์กับดาวพลูโตเข้าไปอยู่ในเรือนที่ 12 นะคะ ส่งผลให้หลายคนเนี่ยพลังงานความรักจะไปในเรื่องของเรื่องลับๆ รักที่แอบแอบซ่อนเร้นนะอาจถูกเปิดเผยขึ้น หรือบางคนได้แอบแอบรักแอบชอบนะคะ และหลายคนเนี่ยจะต้องดูแลคนรักเป็นพิเศษในช่วงนี้นะคะ ทีนี้ย้อนกลับมาที่ไพ่นะไพ่คนโสดเกิดแผ่นไพ่อะไรขึ้นบ้างเนาะ1นะคะ The Three of Swords นะไพ่3คทา Seven of Pentacles 7 เหรียญนะคะ แล้วก็ The Ace of Swords ไพ่1ดาบเนาะ คุณดูสิ Oracle ด้วยไพ่ Secret ขึ้นมาเหมือนที่ดวงดาวบอกไหมล่ะ เพราะฉะนั้นความรักที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้อาจารย์แนะนำระวังเป็นรักมือที่ 3ว่างั้นนะ ระวังเป็นรักมือที่ 3 เป็นรักซ้อนซ่อนเงื่อนหรือเป็นการแอบรักนะ ถ้าแอบรักยังไม่เท่าไหร่ แต่เป็นรักมือที่ 3 นี่สิ พออิทธิพลดวงดาวผ่านไป เดือนหน้าผ่านไป คุณอาจจะเจอความรักที่เจ็บปวดก็ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้อาจจะยังรู้สึกดีอยู่ แต่อนาคตอาจจะเจ็บปวด เพราะฉะนั้นถ้าเป็นความรักมือที่ 3 เข้ามา ถ้าคุณรู้อยู่แล้ว อาจารย์ว่าอย่าไปเอามันเลยนะคะ คนโสดขาอย่าเพิ่งไปสนใจเลยดีกว่านะ ตอนนี้การเงินคุณดีนะคะ การงานคุณดีนะ อาจารย์ว่าไปโฟกัสกับ 2 เรื่องนี้ดีกว่าในเดือนมกราคมนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่สามคทาบ่งบอกลักษณะของสิ่งที่คุณรอคอยกำลังจะมาถึงกำลังจะได้กำลังจะเจอ หลายๆ คนมีเกณฑ์เจอความรักหรือเจอคู่จรเข้ามาแน่นอนเนาะเป็นคู่จรคือคู่ครั้งใหม่จรเข้ามาให้คุณได้ชุ่มชื่นหัวใจกันนะคะ แต่ก็โอกาสน้อยมากๆล่ะเนาะอาจารย์มองว่าอยากให้ไปโฟกัสด้านของการงานการเงิน เมื่อไพ่ The Secret ขึ้นแบบนี้แล้วเนี่ยจบแล้วล่ะคนโสดขา ถ้าเป็นแอบรักถ้าคุณชอบ ถ้าคุณพอใจกับแบบนั้นอาจารย์ว่าไม่มีปัญหานะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าถ้าคุณต้องเจอแล้วต้องเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มั่นคงในอนาคตอาจารย์ว่าอย่าเอานะคะ อย่าเอาเลย ทีนี้ถ้าเป็นคนที่เป็นคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนล่ะไพ่ข้างบนคุณได้ The Strength เนาะแล้วก็ The King of Swords ราชาถือดาบ แล้วก็ The Hermit นะคะไพ่ฤาษี ไพ่ Oracle คุณได้ Wait for the one การรอคอยคนใหม่ที่ดีกว่านะ เอาล่ะ The Strength หลายคนที่เป็นคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อาจารย์ว่านะ คุณตกเข้าไปอยู่ในห้วงของการเป็นมือที่ 3 เรียบร้อยแล้วล่ะ หลายคนเนาะชาวกุมภ์ แต่ด้วยความที่คุณเป็นกุมภ์ คุณอาจจะไม่ได้เน้นหนักหรือไม่ได้ไปเซนซิทีฟกับความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะ คุณอาจจะไม่ได้ไปลึกซึ้งกับมันสักเท่าไหร่ ถ้าเอาตัวออกมาได้ก็คือดีมากๆ แต่ชาวกุมภ์หลายคนน่ะชาวกุมภ์ส่วนมากแล้วกันเป็นคนที่มนุษยชน มนุษยชาติทำเพื่อคนหมู่มากไว้ก่อนนะทำอะไรจะเห็นแก่ คนอื่นซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ จนลืมตัวเองไปในบางครั้ง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตัวเองต้องตกเข้าไปอยู่ในห้วงของมือที่ 3 หรือการแอบรับแอบชอบไม่เท่าไหร่นะแต่ถ้าแอบมีชู้เนี่ยอาจารย์มองว่าต้องเอาออกมาจักรวาลยังบอกให้คุณ wait for the one เลย รอคอยสิ่งที่ใช่ของเราดีกว่านะคะ ถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะไพ่ The Hermit กำลังบ่งบอกให้คุณกลับมาดูตัวเอง หรือมองภายในตัวเองให้ลึกซึ้งขึ้นในเรื่องของคุณค่าของตัวเอง เวลาดาวศุกร์มันเข้าไปอยู่ในเรือนที่ 12 มันส่งผลในเรื่องของ self-worth ด้วยนะคุณ มันส่งผลให้คุณเห็นคุณค่าของตัวเองอะจุดยืนของตัวเองมีไหม คุณค่าของตัวเองอยู่ตรงไหน กลับเข้ามามองตรงนั้นนะคะ แล้วสามารถที่จะไปต่อได้ในอนาคตในสิ่งที่ดีกว่านะ ทีนี้ถามอาจารย์ว่าหลายคู่ที่เป็นคนคุยเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ไหมได้สิ ได้สิ พัฒนาได้ แต่การพัฒนาของคุณเนี่ยบางคนยอมรับเงื่อนไขได้ไง การเป็นมือที่ 3 พัฒนาได้นะ การที่เขา เรียกว่าไงอ่ะ รักแบบมีเงื่อนไขอ่ะ ถ้าเป็นของราศีอื่นอาจารย์จะไม่พูดนะ แต่ถ้าเป็นของคุณเนี่ย คุณสามารถพัฒนาได้ในรักแบบมีเงื่อนไขอ่ะ ไม่ใช่ unconditional love แต่เป็น conditional love อ่ะ คุณต้องมีเงื่อนไขอะถึงคุณจะพัฒนาได้ คุณต้องยอมรับเงื่อนไขเหล่านั้นนะถ้าคุณยอมรับได้อาจารย์มองว่าไม่มีปัญหา แต่จักรวาลอยากให้คุณ wait for the one รอคอยคนใหม่ที่ดีกว่า นะ อ้าว ถ้าเป็นคนที่ มีคู่อยู่แล้วนะคะ หรือมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ The Moon นะ ดาวพระจันทร์นะ The Moon The Wheel of Fortune แล้วก็ The Hierophant Let Go คือไพ่ Oracle ที่ขึ้นมา บ่งบอกในลักษณะของความสัมพันธ์อีกแบบหนึ่งเลยนะคะ ต้องอดทนนะ อดทนนะ อดทนกับความสัมพันธ์บางคนต้องดูแลแฟนที่ป่วยหรือว่าคู่ที่ป่วยหรือคู่ที่มีปัญหาขึ้นมาอยู่ๆเรื่องสุขภาพคุณก็ต้องดูแล ใช้ความอดทนเข้ามาดูแลกันค่ะ เพราะคุณเป็นคู่อยู่แล้วนะ The Moon ความหมองเศร้า ความคลุมเครือ ความไม่แน่ใจเอาล่ะ มันจะเกิด New Moon ขึ้นไหม Full Moon มันเกิด New Moon ขึ้นในเรือนที่ 12 นะคะ บางครั้งคุณอาจจะเห็นอะไรพวกนี้เริ่มต้นขึ้น อาจารย์มองว่านะ The Moon ที่เกิดขึ้นในไพ่บ่งบอกถึงลักษณะที่อารมณ์คลุมเครือของคุณมากกว่า คุณไม่แน่ใจกับความสัมพันธ์ของคุณทั้งที่คุณเป็นคนมีคู่อยู่แล้วนะจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะ คุณเป็นแฟนกันแล้ว แต่คุณกลับไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ เป็นแฟนกันแล้วยังไง มันมีอะไรดีขึ้นไหม อาจารย์อยากให้รอ บางคนรอไม่ได้บางคนใจร้อนเขาเรียกว่าแฟนกันแล้วก็ต้องพัฒนาต่อสิต้องต่อยอดความสัมพันธ์สิต้องขอแต่งงานสิต้องสร้างครอบครัวซื้อรถซื้อบ้านให้กันสิอาจจะไม่ใช่เสมอไปนะคะเพราะฉะนั้น The Wheel of Fortune หมายถึง timing รอเวลาไปก่อนรอให้มันเกิดขึ้นก่อนเนาะ แล้วไพ่ The Hierophant ขึ้นอีกไพ่พระเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วนะมีสิ่งเกิดสิ่งที่ดีขึ้นกับคุณมากกว่าสิ่งที่แย่ล่ะนะอย่าจบความสัมพันธ์เลยนะทั้งที่หลายคู่มีเกณฑ์การจบแบบกระทันหันโดยเฉพาะคนที่สร้างครอบครัวกันแล้ว คนที่สร้างครอบครัวกันแล้วคืออยู่เป็นครอบครัวแล้วอะมีลูกแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องที่แบดมากๆแล้วก็อาจารย์รู้สึกว่ามันน่าเสียใจเนาะน่าเศร้าถ้าคุณต้องมาเลิกกันในช่วงเวลาที่คุณแค่คลุมเครือและไม่มั่นใจอาจารย์อยากแนะนำให้คุณถามกันนะคะแล้วก็ปรับความเข้าใจกันบางทีเวลาอาจจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นก็ได้นะคะ Let's go อย่าไปพันธนาการมีไม่เข้าใจคือพูดนะคะมีปัญหากับแฟนกับครอบครัวก็คือคุย กล้าสักครั้งที่จะคุยกันเนาะแทนที่จะปล่อยให้มันเลยเถิดนะคะอันนี้โดยเฉพาะคนที่เป็นครอบครัวแล้วนะสำคัญมากๆมันมีอิทธิพลของการที่จะจบแบบแยกทางกันได้เกิดขึ้นอย่างฉับพลันเกิดขึ้นได้ แบบอย่างเร่งด่วนมากๆในเดือนมกราคมนะอ่ะอาจารย์ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะคะก็อวยพรให้ทุกคู่ผ่านพ้นไปด้วยดีแล้วกันเนาะราศีกุมอาจจะไม่ใช่ช่วงของการเริ่มต้นที่ดีล่ะเรื่องความรักในเดือนมกราคมนะต้องรอไปก่อนนะคะอีกไม่นานแล้วล่ะนะคะดาวศุกร์จะทำมุมที่ดีกับเรือนชะตาคุณรอนิดนึงเนาะแล้วจะส่งผลที่ดีกว่านี้นะวันนี้ลาไปแล้วนะคะขอบคุณมากขอให้ มีกำลังกายที่แข็งแรงกำลังใจที่ สมบูรณ์นะคะแล้วก็ต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคความรักเดือนมกราคมจบไปนะรอดูความรักครั้งใหม่ในเดือนกุมภาพันธ์นะเดือนนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีค่ะ